คอลัมน์คันปากโดยมินนี่เมาส์ ผู้กุมชะตากรรมตัวจริง วันอาทิตย์ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาถนนการเมืองพุ่งเป้าไปยังสนามเลือกตั้งนายกอบจ.อุดรธานี จังหวัดเมืองหลวงของคนเสื้อแดง เพราะคนระดับคีย์แมนรัฐบาลอย่างทักษิณชินวัตรลุยขอเสียงเองเสียหน้าไม่ได้ทำให้คะแนนของผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยชนะขาดผู้สมัครของพรรคประชาชน วันเดียวกันยังมีอีกสนามที่ได้รับความสนใจไม่แพ้กันลงใต้ไปที่การเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราช เพราะ “วาริน ชินวงศ์” สายภูมิใจไทยสามารถล้มช้างอย่าง “กนกพร เดชเดโช” แม่ของ สส.แทน ชัยชนะ เดชเดโช ผู้แทนเมืองคอนพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏการณ์ดังกล่าว ชาวมีขวด สมาชิกปชป.ออกมาเคลื่อนไหว บอกว่าแม้วันเลือกตั้งฝนฟ้าจะมืดครึ้มตลอดวัน แต่พี่น้องประชาชนก็เสียสละฝ่าสายฝนออกมาลงคะแนนเสียงกันจำนวนมาก และผลการเลือกตั้งถือว่าเป็นไปตามคาด ตามกระแสความตื่นตัวทางการเมืองของชาวนคร ที่ต้องการที่จะเปลี่ยนการเมืองที่ถูกผูกขาดโดยบ้านใหญ่เดชเดโช แม้จะใช้ทุกสารพัดวิธี ก็ไม่อาจฝ่ากระแสพลังเงียบ ซึ่งเป็นคะแนนบริสุทธิ์ที่เทคะแนนให้นางสาววารินเป็นชัยชนะที่ขาวสะอาด ทนายชาวบอกอีกว่าการตัดสินใจลงคะแนนให้กับนางสาววาริน ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากการที่สสทั้ง 6 คนที่สังกัดพรรคประชาธิปัตย์ได้ทรยศต่ออุดมการณ์ของพรรคไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่และทรยศต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะคนนครศรีธรรมราช ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นต้นแบบของคอการเมืองที่สืบทอดเป็นประวัติศาสตร์การเมืองกันมายาวนาน นครศรีธรรมราชโมเดลจึงจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงการเลือกตั้งทุกระดับที่มีสสกลุ่มนี้เข้าไปเกี่ยวข้องโดยเฉพาะการเลือกตั้งใหญ่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในครั้งหน้าอย่างแน่นอน ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่นครศรีธรรมราชคงเป็นเครื่องเตือนสติคนที่นำพาพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในขณะนี้ให้พึงระลึกไว้ด้วยว่าการละทิ้งอุดมการณ์เพื่อประโยชน์ส่วนตนโดยอาศัยบุญเก่าของพรรคเติบโตแบบก้าวกระโดดมีราคาขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว อาจทำให้ใครบางคนหลงระเริงคิดว่ากุมทุกอย่างไว้ในมือจนลืมไปว่าคนที่กุมชะตากรรมนักการเมืองตัวจริงคือประชาชน ใครที่ละทิ้งอุดมการณ์ทรยศต่อความไว้ใจของประชาชนสุดท้ายประชาชนจะละทิ้งพวกคุณ